สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับหมูหันพาพี่น้องครับมาเบิงควายหมูหันครับตอนนี้นะครับผมกำลังนะครับจะเอาควายมาผูกครับก็คือเป็นยามมื้อเช้าครับ ปกติแล้วนะส่วนใหญ่เขาจะถ่ายคลิปก็คือถ่ายยามมื้อแลงกันครับมันยังสิอ้วนครับที่นี่นะครับตัวนี้แม่งมีตอมหนาเต็มเลยครับผมพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศว่ายามมื้อเช้าจังซี่นะครับควายผมสิเป็นโตใดแล้วก็มีตัวใดแน่นะครับเรามีการอัปเดตว่าควายผมแต่ละตัวนี่สิพัฒนาไปจากแต่เก่า ปานไหนพี่น้องครับมาเบิ่งกันครับ เอาพี่น้องครับอันนี้พาพี่น้องเบิ่งควายหมูหันครับอันนี้เพิ่งคลอดครับคือว่าน้องเดือนฉายครับ เป็นลูกของแม่ดาวครับตัวนั้นครับดาวจรัสฟ้า ตัวนี้ก็คือพอคือพญาหงส์ครับ พญาหงส์ก็คือเป็นควายของละวินันฟาร์มครับของพี่พึ่งนะครับตอนนี้ได้ยินข่าวว่าน้ำเชื้อโดสละ 7,000 บาทแล้วครับตอนนี้ครับตอนนี้หมูหันครับเดือนฉายนี่ออกตอนกลางคืนเลยต่างเซลเดือนฉายครับแล้วก็เป็นตัวแม่พี่น้องครับตัวนี้หมูหันนะครับก็คือตัวนี้คืออัตลักษณ์ชัดเจนคือตาแต้มแก้มจ้ำครับอ่องก็คือตอนนี้มือตอนคลอดนี่คือตาแต้มเงาจะมาหอดสุดคิ้วเลยพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับอัตลักษณ์อะ เดี๋ยวทำไมเบื้องตอนนี้ไงครับแต่ว่าตอนนี้ถือว่า ออกมาข้างในพ่อเดือนครับตัวนี้ครับ ข้างในพ่อเดือนนะครับในบกี้มือนี่นะครับถือว่า ได้ตัวแม่ครับนะครับ ตัวนี้ แข้งขาดีครับแล้วก็ แม่มันก็ให้ลูกดีครับตัวนี้ครับ คือลูกตัวแรกของเขาคือเหินเวหาครับตัวนั้นนะครับ เป็นลูกของซูโม่ครับเป็นตัวผู้ครับแต่ที่นี่ตัวนี้ขันมาเป็นตัวแม่ครับ ตัวนี้นะครับ ดาวนะครับห่วงลูกน้อยนึงครับตัวนี้นะครับ หมูหันว่าค่อยได้เลี้ยงมันอะไรครับคือมันได้เลี้ยงหรอกมันเห็น กล้องไม่ใช่ครับมันก็คือว่า เขาเห็นอย่างกับลูกมันไม่ใช่ครับมันก็เลยรู้สึกว่าปลอดภัยนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ลูกมันงามพี่น้องนะครับตัวจริงงามนะครับแข้งขาดีเนื้อหนังดีครับตัวนี้ครับ เอา พาพี่น้องเบิ้งตัวต่อไปครับตัวนี้คือมื้อนี้พาพี่น้องเบิ้งควายน้อยนะครับว่าเพียงใด นะครับ อ้าวเดินฉายนะครับคุณนะครับลูกพญาหงส์ครับพี่น้อง เดินฉาย เดินฉายเดินฉายมานี่เร็ว นะครับอันนี้คือ ทายาทพญาหงส์ครับแม่สูง145ครับตอนนั้นนะครับ ถือว่าแม่โค้งสางใหญ่อยู่น้ำนมแม่มันก็ดีครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าผมเลี้ยง สีไห้มันเป็นอัดอาหารเข้าไปชัดเจนครับตัวนี้คือพยายามเบิ่งว่าใหญ่ขึ้นมาสิอัตลักษณ์จังไหนครับแต่ว่าถือว่าเกิดมานี่ถือว่า อัตลักษณ์ชัดเจนเลยเพราะว่า แม่มันนี่มันอัตลักษณ์ควายไทยว่าชัดเจนครับที่นี่มาใส่พญาหงส์เข้าไปเพื่อที่ไปแก้เรื่องอัตลักษณ์ควายไทยครับ ท่านี่น้ำนมแม่ก็ดีครับ เอาคนนะ ตาเตี้ยมว่ามันเขียนคิ้วเอาพี่น้องครับคนนะแต้มใหญ่คักเงาพร้อมนะตัวนี้นะครับถือว่า ผมดีใจหลายครับที่ได้ตัวแม่แล้วก็ได้มาเป็นตาแต้มใหญ่ๆครับตัวนี้นะครับแล้วก็ มีขวัญอยู่หนาน้ำพี่น้องนะครับถือว่า มันเกิดผมจำไม่ได้เพราะแม่ผมเป็นคนไทยเบิ้งนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งตัวต่อไปครับนะครับ <coughs> ตัวนี้จำไม่ได้อันนี้คือควายที่แม่ผมหักที่สุดครับผมก็ซื้อขึ้นมา ตัวนี้ซื้ออีสมใจครับสมใจคือ แต่ได้เลี้ยงมาแต่ไม่เคยจอยเลยครับนะครับ ไม่เคยผอมเป็นทายาทเพชรอุดรครับไม่เคยผอมแล้วก็ อ้วนทั้งที่ตลอดครับก็คือตัวนี้ผสมเก่าเจริญไว้นะครับเดือนหน้าน่าจะคลอดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ซื้อ กระทงครับนะครับกระทงครับตัวนี้ทายาทของซูโม่ครับตัวเมครับพี่น้องนะครับตัวนี้กระทงครับ เดี๋ยวผมจะขุนให้มันเป็นควายที่ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ชื่อกระทงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง อันนั้นเหินไม่หานะครับ ไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับอันนี้ตัวนี้นำเสนอภูมิใจคักเพราะว่า เกิดจากควาย ลูกผสมก็คือมูลาลูกผสมนะครับ ผสมกับควายไทยเฮานะครับ แม่แขกนี่สูง150ครับบวกลบครับเพราะว่าบางเทื่อก็รับได้149 150แล้วแต่ ว่ายืนอยู่พื้นปูนหรือว่าพื้นดินครับ ที่นี่ครับตัวนี้เป็นลูกเทพมงคลตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้วครับ เห็นโชว์นะแม่ <laughs> ตัวนี้แขกนะครับ ลูกเทพมงคล นะครับ ซื้อยังก่อ
ธิดาสารคาม
ธิดาสารคามบอกแม่ว่านะครับ คือเป็นลูกเทพมงคลตอนนี้ตังว่าธิดาสารคามครับเป็นควายลงแม่แขกครับ คือไอ้ว่าหันมันไปขนมันหลุดจังนั้นหนึ่งเพราะว่ามันไป หากับอันนั้นก็คอกนะครับ ตอนนี้เป็นลูกสาวเทพมงคลครับไว้1 เดือนครับเกิดจากพอเทพมงคลแล้วก็ควายมูลาลูกผสมนะครับคือมูลาตอนนี้คืออีแขกนี่มีเลยมูลาบ่หลายปันไดครับแต่ว่าหังนี้เป็นพาควายไทยมาแล้วครับเห็นว่า เขาเอาควายไทยมาใส่เกิดอัตลักษณ์ชัดเจนคือตาแต้มใหญ่ครับตัวนี้ครับหนาล่อครับหนางามเลยครับตัวนี้นะครับแข้งขาดีแล้วก็อ้วนครับพี่น้องครับผมอยากให้เบื้องก้อนนะครับ กีฬาเสียเดี๋ยวจากแสนนอตัวนี้นอ <laughs> แข้งขาดีนะนังดีครับจุดเด่นของควายมูลาคือ ให้น้ำนมที่ดีครับ เอานะครับ เดี๋ยวผมย่างต่อก่อนนะครับ ปุ๊บนี่ครับเบื้องไทยครับพี่น้องควายหน่อยเดือนหนึ่งในไทยบ่ธรรมดาครับตัวนี้นะครับ ถือว่าอ้วนง่ายนะครับสมบูรณ์ครับแข้งขาดีครับเนื้อหนังดีนะครับ เอา โอ้ เอาเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบื้องแค่นี้ก่อนครับ